สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้หมกฮวก <laughs> เคยกินไหม หมกฮวกก็คือลูกอ๊อด ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าน่ะ เคยกินบ่ อืม แจ่ว แจ่วบักม่วง ตำแจ่วธรรมดา บักม่วงน้อย สับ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  ใส่กับบักพริกผง ใส่กับอั่น หอมแดงสดสด ตำใส่ให้ละเอียดแล้วก็ใส่ ใส่แค่ปลาร้าแค่นั้นล่ะค่ะ ไม่มีอะไรเยอะ แกงปลา ดอกกระเจียวขาว งาม ใบบัก อันนี้วันนี้จะขอเสนอผักหน่อย ไม่มีเยอะแต่ว่าตั้งมาบ่เอามาหลาย เพราะว่ามันบ่มีแนวกินกับผักปานใดดอก ผักพื้นบ้าน ผักเม็ก ผักเม็ก เนี่ย ผักกาดหิน ขอเสียเวลาจักหน่อย ขอเสียเวลาจักหน่อย ยอดบักกอกค่ะ ส่วนอันนี้ก็เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเชื่อมเองล่ะ ฟักทองเชื่อม ดอกกระเจียวขาวมันจะมีเป็น ไม่ได้มีตลอด มันจะมีแค่ฤดูนี้ ช่วงเดือน เดือนนี้เดือนมีนาเนาะ ปลายเดือนมีนา อืม ผักหวานดอกกระเจียวมันสิมาคู่กัน กินสดก็ได้ บ่สดก็ลวก แซ่บคือกัน ข้าวเหนียวร้อนร้อน ไง อืม ใส่ดอกแคพร้อม ปกติก็กินแบบนี้ล่ะค่ะ กินง่ายง่าย ช่วงนี้ฟักทองถูกถูก หน่วยบักใหญ่ๆ โลละสิบบาท ก็เลยซื้อมา เพิ่นขายเป็นซีก ยี่สิบบาท ข้าวติดมือ นึ่งข้าวแต่ว่าใส่ถุงไว้ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าเป็นคนบ่ค่อยใช้ติบข้าว มันค่อยบ่เป็นรา นี่ กินแต่ข้าวกับแจ่ว กับผัก บักแตง ก็แซ่บแล้ว หมกฮวกใส่ผักอีตู่ อีแม่เอ๋ยพู้นล่ะ ใส่ยอดบักพริก เลิศ สิหมกก็แซ่บ สิอ่อมก็แซ่บ อ่อมฮวกอะ ใส่ยอดบักพริกหั้นล่ะแนวมันถูกกัน หอมหอม กล่องละยี่สิบบาทเขาขายค่ะ ได้ประมาณสิบดอก ได้หลายอยู่ กว่าเขาสิไปเอามาได้ กว่าสิไปหาขึ้นภูขึ้นผาหลกมาได้ ดอกกระเจียวก็ได้ เอามาซดน้ำรองคอซื่อซื่อ ตามอันที่จริงมากินหมกฮวกนี่ล่ะ กับแจ่ว บ่ได้กินโดนละ แจ่วบักม่วงน้อย บักม่วงน้อยคืออะไรอีกล่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือบักม่วงที่เขาเอามายัดข้ายัดข้าวนะ บักม่วงยัดโบก ค่ะ เอาล่ะ บักม่วงน้อยนี่ กินส้ม ทอดนี่พอดีแซ่บ อืม โอ้ย ข้าวติดมืออีแม่อีพ่อข้อย ข้าวมือก็เหลือง ฝานบักอึ คิดอยากเฮ็ดไว้หลายหลายแล้วก็เอาไปสู่หมู่อยู่ทำ หม้องทำเฮ็ดงานกินนำกันเนาะค่ะเนาะ แบ่งปัน เจ้าคือมากินทั่วทีปทั่วแดนได้กินฮวกกินเฮียก กินมาแต่น้อย มันแซ่บ มันกิน มันเป็นแนวกินบ้านบ้าน ที่กินยามใดก็คิดฮอดบ้าน <laughs> บ่อาย อายเฮ็ดหยัง กำเนิดเกิดมาแต่หม้องใดบ่เคยลืมชาติกำเนิด บ่มีคำว่ากินบ่เป็น กินเป็นหมด กินเป็นหมด หมกฮวกนี่แหละแนวมันแซ่บ รู้ไหม บ่ได้หากินง่ายง่ายเด้อแก หมกฮวกนะคะ จะบอกให้ ของติดมือ แกงบัก แกงปลา ใส่บักบวบ บักบวบแก่มีเม็ดจักหน่อย มันจะแซ่บ บ่แม่นบักบวบอ่อนนะ บักบวบแก่แก่มีเม็ดจักหน่อย แกงใส่หน่อไม้ส้มก็ โอ๊ย เลิศเลอเพอร์เฟกต์คือกันเดะเนี่ย แล้วแต่ผู้มัก ฮวกคืออะไรเนี่ยอืม ลูกอ๊อด ลูกอ๊อดคืออิหยัง ก็สิมีมาอีก อันโตอ่อนของกบนั่นแหม ลูกอ๊อดอะนะบ่แม่นอั่น อันอิหยังเกาะ ลูกน้ำเดะ ลูกยุงอะนะบ่แม่นเดะ บ่แม่นเดะคนละอันเด้อค่ะ แต่ว่าฮวกก็มีหลายแบบ ฮวกกบบ่ ฮวกเขียดตะปาด ก็มีอั่น แต่ยังน้อยเคยไปสอนกับแม่เด้อ โอ้ย แต่ก่อนเนาะอุดมสมบูรณ์คือหยังหนิ ไปสอนมาได้แมงละงำ พู้น ได้ฮวกได้แมงละงำ ได้กุ้งน้อย ได้เหนี่ยว มาผสมกันมาอ่อม โอ้ย แมงตับเต่าใส่นำกันค่ะ หลายหลาย สอนใส่สวิง สอน เอามาแกงสมัยแต่กี้ โอ้ คือมาแซ่บคักแท้ หาเอานี่บ่แม่นฮวก อั่น บ่มีแนวเลี้ยง หาเอาโดยธรรมชาตินี่ล่ะ แต่ว่าแถวบ้านก็ยังยังอยู่แต่ว่า ค่อนข้างที่จะสูญพันธุ์แล้วอะนะ บ่สูญดอก แต่ว่ามันหายาก แต่ก็ยังเป็นแถวบ้านน่ะค่ะ แถว แถวบ้านที่พ่อกับแม่อยู่นะ ก็ยังเป็นในน้ำมีปลาในนามีข้าวคือเก่า ออนซอนยาม ฝนตกยาม ยามฝนนี่นะ คนแถวบ้านเพิ่นไป อั่น หาปลาหาหยังหั้นน่ะ อยู่ อั่น เขาเอิ้นน้ำสงครามแหม เพิ่นได้ อั่น สายบัวมานะ ยาวยาวเพิ่นห้อยใส่แขนมานี่ ห้อยใส่นี่มา เอามาฝาก อื้อ แกงใส่ปลา บ่ได้ใส่กะทิกะเทอะดอก แกงบ้านบ้าน ใส่ผักอีตู่ ใส่ยอด อั่น กระเจี๊ยบเด้อ กระเจี๊ยบต้มสีแดงนี่นะ ส้มส้ม โอ้ย ซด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  แซบ แกงใส่ปลาข่อ แซ่บหลาย ยังจำได้ว่า ในความทรงจำในสมัยยังน้อยแม่แกงสู่กิน แซ่บนะ แซ่บอีหลี เว้าไปก็ฝอยโกกฝอยกาก อืม เฮ็ดเอง กับช้อนทองคำ พู้นน่ะมือติด มือติดว่าซั้น ข้าวติดมือ ไก่ก็ขันบ่ไก่แล้วกันล่ะวะ ดึกแล้วค่ะ แต่หนูบ่ได้เฮ็ด อั่น บ่ได้เฮ็ดหวานคัก อืม ทำง่ายอะไรอร่อยด้วย ประสาบักอึ ต้มน้ำตาลซื่อซื่อนะ ใส่เกลือจักหน่อย อืม แช่น้ำปูนก่อนเด้อ ค่อยต้ม มันค่อยบ่เละ อืม บ่ได้โพดเด้อ สมควรอิ่ม <laughs> อย่าถามเป็นหยังคืออ้วนบัดนี้ เอ๋ย นั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ